เพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรองเท้าสองคู่ที่อยู่ในมือผมนะครับ นี่ก็คือ Nike Phantom จี ที นะครับ แล้วก็ Adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง ครับ หลายๆคนถามมาว่าสองรุ่นนี้มีอะไรที่แตกต่างกัน แล้วก็ ผมจะแล้วก็จะใส่รุ่นไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเป็นข้อๆแล้วกัน เดี๋ยว ต้องบอกว่าสอง สองรองเท้าสองรุ่นนี้ทั้ง Adidas Predator แล้วก็ แล้วก็ Nike Phantom จี ที เนี่ยเป็นรองเท้าอาจจะเป็นสาย control กึ่งๆสาย speed ด้วยซ้ำนะ เพราะว่ารองเท้า มีความเบานะครับ แล้วก็มีความแนบเนื้อในการใส่มากเหมือนกัน ซึ่งสองคู่นี้ ถามว่าใส่ดีไหม ก็ในอันเนี้ยเป็นตัวท็อป แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เป็นตัวท็อปแบบสองคู่นี้เป็นตัวท็อปแบบมีเชือกทั้งสองคู่เลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาบอกเป็นข้อๆแล้วกัน ว่าแต่ละคู่มีข้อดียังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับสำหรับ Adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง เนี่ย ถ้าใครจะซื้อ สิ่งที่แนะนำได้ก็คือคนเท้ากว้าง คนเท้าบานเนี่ย ใส่ได้ แต่อาจจะต้องทรมานในช่วงใส่แรกๆนิดนึง เพราะว่ามันมีการบีบตรงช่วงกลางเท้า แต่ช่วงปลายเท้าเนี่ย สำหรับผมนะ มันไม่บีบเท่าไหร่ ตรงนี้คือข้อดี แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีหนาม
ทุกคนหลังเข้า
อีกอย่างคือ อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีหนาม มันจะมีหนามที่เป็นแถบปั่น แล้วก็ช่วยในการทัชบอลได้นะครับ อันนี้คือข้อดี แล้วก็ ตัว upper มันจะมีความกระชับ พอดีกับรูปเท้าเรานะครับ ใส่ไปสักพักนึงเนี่ย มันอาจจะสักเวลาซื้อมาใหม่เนี่ย ในตัวท็อปนะครับ มันก็จะมีความแนบสนิทกับตัวเท้าเรา อาจจะช่วงอาจจะบีบ อาจจะทรมานบีบในช่วงแรกๆหน่อยอะแหละ แต่ก็ต้องทน warm ๆหรืออาจจะ warm ในแสงแดดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบ อาจจะต้องใช้แบบ การ warm ในระยะเวลาที่นานนิดนึง ให้มันปรับปรับ shape ครับ ปรับ shape กับรูปเท้าเรานะครับ ให้นาน พอสมควรครับ อันนี้คือสิ่งที่จะบอก แล้วก็ Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง เนี่ย มันจะมีทั้งแบบหุ้มข้อสั้นและหุ้มข้อยาวนะครับ ซึ่งถ้าใครแต่แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะสำหรับคนที่แบบอยากจะใส่ง่ายๆเนี่ย ก็คือใส่แบบข้อสั้นจะดีกว่านะครับ แล้วก็มีสีสันที่ออกมาตอนนี้ก็มีหลายสีให้ได้เลือกซื้อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี original นะครับ เป็นสีแดงขาวดำนะครับ แล้วก็ สีล่าสุดที่มีก็คือสีดำแล้วก็สีเขียวดำนะครับ ที่ออกมา คนที่ใส่ Predator เป็นคนเล่นแนวไหน สิ่งที่อยากจะบอกก็คือก็ได้ทุกแนวครับ ประตูยันกองหน้าก็ใส่ได้ครับ ถ้าคนที่ชอบถ้าคนที่ชอบรองเท้าเบาๆนะครับ
อะไร
ก็จะเหมาะกับ Predator
ฮะ
ข้อเสียมีไหมข้อเสียของมีของมันก็มีก็คือ
เผาอะไร
มันจะพื้นอ่ะ ข้อเสียข้อเสียที่ผมรู้สึก อันนี้ข้อข้อเสียที่ผมเห็นความเห็นส่วนตัวนะ พื้นอ่ะ มันจะแข็งแข็งมากเลยเวลาเล่นกับหญ้าเทียมเนี่ยมันมันไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่เพราะว่า เวลาเล่นกับหญ้าเทียมเนี่ย เวลาเราเวลาเรา เรากดน้ำหนักลงไปบนพื้นหญ้าเทียมที่มีที่มีหญ้า ไม่หนามาก แล้วก็มีเม็ดยางไม่หนามากเนี่ย มันจะรู้สึกแบบสะท้า มันจะข้อเท้าเราจะสะท้านอ่ะ มันจะเจ็บ อันเนี้ยหลังจากที่ผมลองแล้ว แต่ถ้าเล่นในหญ้าจริงอะไรเงี้ยมันก็โอเคอยู่ ถ้าพื้นไม่แข็งมากนะครับ อันนี้คือ
ซื้อซื้อต่อพี่อ่ะ
ข้อส่วนหนึ่งที่อยากแนะนำไว้สำหรับ adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับสำหรับใครที่จะซื้อนะครับ มาต่อกันที่คู่ต่อไปครับ มาต่อ
ฮะ
สำหรับคู่นี้ก็ออกมา
เอาซื้อไม่เท่าไหร่นะ ขายกี่บาท
สำหรับคู่นี้ก็ออกมาไล่หลังกับ Predator ยี่สิบเลยในช่วงกลางๆปีนะครับ
มือศูนย์มั้งพี่
ก็คือ Nike Phantom จี ที ครับ Nike Phantom จี ที เนี่ย ส่วนที่มีจุดที่คล้ายๆกับ adidas Predator ก็คือ
สอง
อาจจะไม่มีหนาม แต่จะมี texture texture ก็คือพื้นผิวที่เป็นแบบว่าเป็นเม็ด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 รอบรองเท้านะครับ ที่เขาจะช่วยในการสัมผัสบอล
พี่มัน
ซึ่งหลังจากที่เล่นไปเนี่ย First Touch อะไรก็อาจจะรู้สึกไม่ต่างกับตัว Predator ครับ อันนี้คือข้อที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆไว้ แล้วก็ตัว Phantom จี ที เนี่ยก็จะมีทั้งตัวข้อสั้น แล้วก็ตัวหุ้มข้อครับ แต่หุ้มข้อของ Phantom จี ที เนี่ยมันจะไม่สูงเท่าตัว Predator ครับ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่าง แต่ราคาเนี่ยไม่แน่ แต่ราคาเนี่ย <laughs> ถ้าแนะนำนะ ถ้าแนะนำก็คือซื้อตัวข้อสั้นจะดีกว่า เพราะว่าตัวหุ้มข้อเนี่ยมันก็แค่เพิ่มหุ้มข้อขึ้นมา แต่ราคามันจะแพงกว่าประมาณพันพันหนึ่งอ่ะ อันนี้คือ คือผมก็ไม่แน่ใจว่าราคาแพงกว่าพันหนึ่งแต่ก็ได้แค่หุ้มข้อขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าซื้อไม่หุ้มข้อจะดีกว่าครับนะแล้วก็ความกระชับความสบายตัวนี้ใส่ช่วงแรกๆ ก็เหมือน Predator ครับ หนังมันจะแข็งๆ เพราะว่าซื้อมาตอนแรกหนังมันจะแข็งๆอยู่แล้ว แล้วก็ ตัวในตัวท็อปเนี่ย เวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะปรับ shape เท้ากับรูปเท้าเรา แต่ตัวของ Phantom จี ที เนี่ยมันจะใช้เวลาไม่นานเท่าตัว Predator ครับ Predator เนี่ยจะใช้เวลานานมากกว่ามากกว่าเวลาเราวอร์ม เพื่อที่จะให้หนังมันมันนุ่มขึ้นนะครับ แต่ตัว Phantom จี ที เนี่ย เราวอร์มสักประมาณไม่ถึงสิบนาทีครับ วิ่งไปเรื่อย หนังมันก็จะขยายตัวตามรูปเท้าเราแล้วนะครับ อันนี้คือข้อดี แต่สิ่งที่อยากจะบอกสำหรับตัว Phantom จี ที ก็คือ เวลาสำหรับผมเนี่ย ผมเท้าเรียวใช่ไหม คนที่จะซื้อ Phantom จี ที ต้องไปลองที่ร้านก่อนเท่านั้นนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อออนไลน์โดยทันทีนะครับ เพราะว่าไซส์มันจะไม่ตรง อย่างผมเนี่ย ผมผมไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส ใช่ไหมครับ ผมต้องลดลงครึ่งไซส์เหลือ สิบ ยู เอส ซึ่งไปใส่พอไปใส่ สิบ ยู เอส เนี่ย มันก็รู้สึกเข้าพอดีมากกว่า ซึ่งมันมีกในเว็บฝรั่งได้เตือนมาว่า ถ้าเราใส่ไซส์เดิมเนี่ย มันจะเพี้ยนนะครับ มันเขาเรียกอะไร พอใส่อ่ะ มันจะรู้สึกหลวมๆ เพราะว่ารองเท้า Phantom จี ที เนี่ยในตัวท็อปนะครับ ไม่ใช่ตัว Academy หรือหรือไม่ใช่ตัว Academy นะครับ มันจะมีความเขาเรียกยืดหยุ่นสูงมาก แล้วทำให้แล้วทำให้เท้าเราเนี่ย เวลาใส่ไปเนี่ยมันไม่กระชับ เราก็เลยต้องลดลงครึ่งไซส์นะครับ อันนี้คือข้อหนึ่งที่ <chuckles> ที่ผมที่อยากจะบอกเพื่อนๆเอาไว้นะครับ ส่วนการกัดรองเท้ามีกัดไหมกัดครับ กัดตรงส้นนิดนึง แต่ก็แก้ด้วยการ เอ่อทาวัสลีนอะไรไปเหมือนที่เคยบอกไปแล้วนะครับ อันนี้คือข้อแนะนำ ข้อหนึ่งที่เตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือรองเท้า Phantom จี ที เนี่ย ความรู้สึกส่วนตัวของผมอยากจะบอกก็คือมันไม่ค่อยกระชับสักเท่าไหร่ มันแม้แม้กระทั่งผมลดไซส์ลงไปแล้ว มันก็ยังไม่ค่อยกระชับ รู้สึกไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ครับ รู้สึกว่าหนังมันมันหนังมันนุ่มเกินไปครับ มันนุ่มมากกว่าตัว Mercurial ครับ แต่สำหรับคนเท้ากว้างมากๆเนี่ย อยากให้ไปลองก่อนนะครับ ลองที่ร้านก่อนนะครับ อย่าเพิ่งซื้อตัดสินใจ บางทีคนที่เท้ากว้างมากๆเนี่ยใส่แล้วอาจจะกระชับพอดีก็ได้ครับ แต่สำหรับผมเนี่ยเท้ามันเท้ารูปทรงเท้าผมมันค่อนข้างเรียว พอใส่ตัว Phantom จี ที อ่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยกระชับสักเท่าไหร่ครับ อันนี้คือข้อหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆให้ฟังไว้ครับ ส่วนการสัมผัสบอลเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่า อย่างจุดเด่นที่เพื่อนๆเห็นในช่องผมก็คือการเตะปั่นโค้งแล้วก็การเตะหน้ากันบอลใช่ไหมครับ เดี๋ยวคลิปที่เป็น test ฟรีคิกเกี่ยวกับ Phantom จี ที เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ทีหลังกัน แต่ผมก็บอกไว้ว่ารองเท้า Phantom จี ที เนี่ยมันค่อนข้างที่จะปรับจูนสัมผัสไม่เหมือนเดิมจากที่ผมใส่ Mercurial หรือว่าใส่ Phantom Vision หรือว่า Phantom Venom รุ่นก่อนๆมาเลยครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะจับเปลี่ยนจุดสัมผัสค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ในการที่ผม <laughs> เริ่มใส่รองเท้า Phantom จี ที รุ่นนี้ครับ ก็ นี่คือข้อมูลที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ เอาไว้ว่า จะซื้อ Phantom จี ที ก็ <laughs> มีข้อมูลประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งที่อยากให้ไปลองที่ร้านก่อนนะครับ เพราะว่าไซส์เนี่ยมันมันมันเพี้ยนถ้าพูดตรงๆภาษาชาวบ้านนะครับ ไซส์มันออกเพี้ยนๆอ่ะ มันไม่ตรงอ่ะ คือต้องไปลองที่ร้านอย่างเดียวถึงจะรู้ว่าเฮ้ยเราใส่ไซส์อะไรสำหรับ Phantom จี ที ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ ส่วน Academy อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปลองเหมือนกัน เพราะว่าผมมีคู่หนึ่งที่ซื้อให้ Heartbeat ไปนะครับ อันนั้นเดี๋ยวจะ test ให้ดูตอนหลังแล้วกันประมาณนี้ครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไลฟ์สั้นๆประมาณนี้ครับสำหรับ Nike Phantom จี ที แล้วก็ Adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับสำหรับใครที่ชอบ Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง หลายต่อหลายตำแหน่งก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เป็นรองเท้าที่เบาสัมผัสบอลดี แล้วก็เตะเต็มข้อได้หนักนะครับ ส่วนใครที่ชอบ Phantom จี ที สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ต้องไปลองที่ร้านก่อน จุดเด่นของมันก็คือหนังมีความนุ่มมากๆ นุ่มนุ่มนุ่มมากๆสำหรับเท้าบานเท้ากว้างนะครับ ในตัวท็อปนะครับ ส่วนใครที่แบบเท้าเรียวอย่างผมอะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าให้ไปลองที่ร้านก่อนเพื่อลดไซส์หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ เพื่อให้มันเหมาะพอเหมาะพอดีครับ อันนี้คือสิ่งที่จะบอกไว้สำหรับสองรุ่นนี้ครับ ก็ขอบคุณมากๆเพื่อนขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามชมในคลิปนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer และเจอกันใหม่ตอนหน้ากับคลิปรีวิวรองเท้าฟุตบอลต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย